จิตวิทยาที่ทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ เวลาที่เราอยากได้สิ่งของหรือเราอยากจะไปเที่ยว เราก็ต้องใช้เทคนิคการโน้มน้าวใจคน นั่นคือการจิตวิทยาเช่นเดียวกันครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงจิตวิทยาที่สามารถโน้มน้าวใจตัวเอง ให้ทำในสิ่งที่ตัวเราอยากจะทำครับ เช่นหลายๆคนครับมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง แต่ตัวเราก็ไม่สามารถไปทำตามเป้าหมายของตัวเราได้ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จครับ เขามักจะใช้จิตวิทยาในส่วนตรงนี้เข้ามาใช้กับการตั้งเป้าหมายของตัวเราเช่นเดียวกัน การใช้จิตวิทยาในการตั้งเป้าหมายคือ เราจะต้องมีเป้าหมายที่เจาะจง เป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ และทำได้จริง ให้สอดคล้องครับ กำหนดเวลาให้ชัดเจน เช่น แทนที่ตัวเราอยากจะฟิต เปลี่ยนแปลงหุ่น ลดน้ำหนัก หรือคุณจะลดน้ำหนัก ห้า กิโลภายในหนึ่งเดือนก็ได้ครับ แต่นั่นมันไม่สามารถที่จะทำได้จริง แต่หลักการที่ชัดเจนครับ คุณอาจจะตั้งเป้าหมาย ด้วยความเจาะจง และสามารถวัดผลได้และทำได้จริง เช่นการออกกำลังกายสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ออกวันละ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง การตั้งเป้าหมายแบบนี้ครับ จะทำให้คุณสามารถเห็นเป้าหมายของคุณได้ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้คุณอยู่ถึงจุดไหน เพราะถ้าเราไม่สามารถติดตามความคืบหน้าของเป้าหมายของเราได้ เราก็จะเกิดอาการท้อแท้และล้มเลิกไป และสิ่งที่สำคัญครับที่จะทำให้ตัวเราได้เป้าหมายในสิ่งที่ตัวเราต้องการ นั่นก็คือความคิดของตัวเรา เคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าครับ การที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จได้ ประสบความสำเร็จตั้งแต่ความคิดของตัวเรา หรือเราจะล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับความคิดของตัวเราครับ หลักการจิตวิทยาที่จะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จได้ก็คือ การที่ตัวเรามองภาพความสำเร็จในหัวของเราให้จบก่อน การมองภาพในหัว วันนี้ครับเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหน เที่ยวอย่างไร ไปกับใคร เราลองนึกภาพนั้น จินตนาการภาพนั้น ให้มันชัดเจนมากที่สุด หรือเท่านี้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพนั้นได้ ลองไปหารูปภาพดูครับ และหลายๆคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ก็ทำดรีมบอร์ดติดฝาผนังบ้าน ดูก่อนนอนทุกคืน และลองจินตนาการภาพตัวเองว่า ถ้าวันนี้เราวิ่งเข้าเส้นชัยสำเร็จ เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าวันนี้เรามีเงินหนึ่งล้านบาท เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าวันนี้เราได้ไปเที่ยวทะเลกับคนที่เรารักครอบครัวของตัวเรา จะมีความรู้สึกอย่างไร ใช้เวลา ห้า นาที สิบ นาทีก่อนนอน หรือตอนเริ่มต้นวันใหม่ในทุกๆเช้าก็ได้ครับ เพราะการจินตนาการแบบนี้จะเป็นการช่วยกระตุ้นสมอง และเชื่อมโยงความสำเร็จไปกับการกระทำของคุณ ยิ่งเราเห็นภาพตัวเองชัดเท่าไร ลงมือทำ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ และการสร้างเป้าหมายของตัวเราควรสร้างเป้าหมายอย่างมีความสุข และสร้างเป้าหมายในเชิงบวก การเสริมแรงเชิงบวกหรือการให้รางวัลตัวเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้ตัวเราสามารถเข้าใกล้เป้าหมาย และรู้สึกมีความสุขให้ตัวเองผลักดันออกไปทำเป้าหมายครับ เช่นเราตั้งใจที่จะออกกำลังกายสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ และสัปดาห์นี้เราสามารถออกกำลังกายได้ครบตามเป้าหมายที่ตัวเรากำหนด ลองให้รางวัลกับตัวเองด้วยการพักผ่อนหรือการซื้อของเล็กๆที่คุณชอบดูก็ได้ครับ หรือวันนี้เรามีเป้าหมายอะไรก็ลองตั้งรางวัลสำหรับความสำเร็จแต่ละขั้นตอนดู เพื่อเป็นการกระตุ้นตัวของคุณเองและช่วยสร้างแรงจูงใจอย่างต่อเนื่อง การเลือกคบเพื่อนหรือการสร้างสังคมที่มันคอยสนับสนุนคุณ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราได้ในสิ่งที่ต้องการหรือเป้าหมายของตัวเราครับ คนที่มีกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มที่ช่วยตรวจสอบและให้กำลังใจจะมีโอกาสทำเป้าหมายได้สำเร็จมากกว่า เพราะบางครั้งเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ใจหรือต้องการขอกำลังใจ หรือเราจะขอไอเดียจากใครก็ตามครับ อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มคุณที่ช่วยให้คุณเติบโตไปพร้อมกัน เช่นคุณอาจจะตั้งคู่หูด้วยการออกกำลังกาย หรือการแจ้งเป้าหมายให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนๆที่คุณไว้ใจฟัง เพื่อให้พวกเขาคอยตรวจสอบติดตามความก้าวหน้าของเป้าหมายของคุณดูครับ เพราะการที่ตัวเรามีเพื่อนกระตุ้นหรือสังคมที่เป็นเชิงบวกคอยกระตุ้นเรา จะทำให้ตัวเรารู้สึกว่าตัวเรามีคนสนับสนุนและไปถึงเป้าหมายในที่สุด จิตวิทยาสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการทำเป้าหมายของตัวคุณให้เป็นจริง ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไร ลองใช้หลักการเหล่านี้ดูครับ และคุณจะพบว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม สำหรับใครที่คิดว่าทำได้ พิมพ์คำว่าทำได้มาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ